ยังไงอะเรื่องเนี้ย
ภารกิจสุดท้ายกับสายสุดท้ายนะครับวันนี้
สมัยสุดท้ายถูกต้อง
ครับเอาเลยนะพี่
จัดเลย
ครับก็ต้องย้อนกลับไปที่ผมบวชนะครับ
ครับ
ใหม่ๆเลยนะฮะ
อืม
ซึ่งผมเป็นคนช่างสังเกตนะครับผมจะสังเกตว่า ไอ้รายนามผู้บริจาคนะพี่
ครับ
ตามหน้าต่างตาม อุปกรณ์ของใช้ของวัดเนี่ย เด่นๆเลยหลักๆเลยจะชื่อมีชื่อ แม่เล็ก แล้วก็ถัดมาเนี่ยจะเป็นชื่ออีกชื่อนึงคือชื่อแม่ใหญ่
ครับ
จะอยู่คู่กันไงพี่ คือที่ว่าที่มันทำไมผมพูดถึงใช่ไหมพี่
อืม
คือมันมีแม้กระทั่งช้อนนะพี่ ที่จะมีชื่อเขานะครับ
อ๋อ
ทุกอย่าง
เออๆๆๆ
ที่เป็นคู่กันเลยนะพี่
ครับ
ในวัดเนี่ยสองคนเนี้ยจะมีชื่อบริจาคเนี่ยเยอะสุด ผมก็ แม่มีแม่ทำนะครับ ที่แบบแม่ทำ ใจบุญ ก็ผ่านไปไม่คิดอะไรพี่ เนี่ยเลยหลังเดิม
เฮ้ย เหรอ
หลังเดิมเลย
วันเดียวกันแต่คนละปี
ใช่ครับ
หลังเดิม
วันเป็นเดียวกัน
เออ
ผมก็ เริ่มตะหงิดตะหงิดใจนะครับแต่ว่ายังไม่
เออ
ผมก็ ผ่านไป อีก15 วันพี่
ครับ
เหมือนเดจาวูพี่
อืม
อีกบ้านหนึ่งเสียชีวิต
อา
ผมคราวนี้ผมก็เริ่มไม่ใช่แล้ว ผมเลย
โอ้ เป็นตาม step เหมือนเดิมเลยเหรอ
ไปนั่ง ใช่ครับ
ครับ
คือจะหลังไอ้สองหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าหลังนี้เสียคล้ำเขียวเป็นเขียวค้ำๆทั้งตัวเลยพี่
ครับ
ทั้งหัวทั้งอะไรด้วย เขาถามผมว่าเห็นอะไรไหมทำไมเป็น มันพระสังเกตอะไรได้บ้าง
อืม
ของฝากเต็มเลยนะ
ผมก็เลยบอกว่า ผมคิดว่ามันเป็น จากโรคหรืออะไรสักอย่าง
ครับ
ผมคิดว่าผมก็พูดกับลุงพงษ์อย่างนี้นะครับผม
ลิ้นจี่เหรอ
สตรอเบอรี่
ยังไม่เชื่อว่าลุงพงษ์เขาจะพูดว่าอะไร ลุงพงษ์บอกว่า
คือ
พระเชื่อไหมว่ามันเป็นเรื่องคุณไสย
อืม
ยังหานอนอยู่เหรอสองแก้วแล้วกาแฟ
ผมบอกลุงพงษ์นี่มันปี 2023นะครับ
อืม
มันจะมีอยู่เหรอ
อืม
ผมละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันว่ามันเคยมีแต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วผมว่ามันไม่น่าจะใช่นะ
ครับ ครับ
ลุงพงษ์เลยบอกว่า แล้ววันหนึ่งพระจะเชื่อสนิทใจ
อืม
ปึ๊บ ก็ ไม่ได้คิดอะไรนะพี่ผมก็ยังไม่เชื่อนะครับว่ามันเป็น
อืมอืม
ทำเกษตรนะครับไถเพื่อกินแดนเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋ออาๆๆก็แบบไถๆไปเรื่อยค่อยๆกินไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ค่อยๆกินเข้าไปทีละนิดทีละนิด
เออเออ
ทีเนี้ยแม่เล็กเนี่ย ด้วยความที่แกเป็นคนใจเย็นนะ คือหนึ่งมันผม ไม่เชื่อผมก็เลยไม่อยากถามรายละเอียดว่าเขาทำยังไงอะไรยังไง ลุงคงบอกว่าสักวันพระจะเชื่อสนิทใจ อันนี้ก็อะไรครับมันยังคล่องอยู่ ก็ไปทำมาแล้ว เอาไปฝังในที่ดินที่เราสาปแช่งไว้ใน ต้องไปฝังในที่ดินนั้น
นิคมอุตสาหกรรม
เพื่อ แล้วก็สั่ง ผมก็เลยถามครับเคยมีประวัติเล่ามาว่าต้นโพคู่กันเนี่ยก็ว่าเป็นลานประหารอะไรเงี้ยพี่ ผมก็แขวนไว้ แล้วผมก็ไปอาจารย์ไปทำธุระ3 วันที่กลับมา เขาก็เลยอุ้มมันมาที่วัด ตอนเนี้ยมันเหลืออีก2 วันที่2 วันคำสั่ง ที่มันเคยเป็นอ่ะมันจะทำงานใช่ไหม นี่ผมก็เลยวัดดวงเลยวัดใจผมนะ ถ้าเกิดว่าเรื่องคุณไสยมีจริง มันต้องมี อีก2 วันเนี่ยมันต้องมีศพ แต่ในใจลึกๆก็หวั่นนะพี่เพราะว่าไอ้บัวเขียวนั่นมันสนิทกับเรามากพี่ถ้าเกิดว่ามันแล้วมันเป็นลูกหลานบ้านนั้นด้วย
รีสอร์ท
คราวนี้ อาจารย์เนี่ย ซึ่งปกติท่านจะไม่ มาแนวนี้เลยท่านให้คนไปตามสองบ้านนั้นมา
อืม
ทั้งสองบ้านเลย อาจารย์ถามเลยว่านั่งถามว่า โยมรู้ใช่ไหมว่าที่ผ่านมา3 ปีเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
อืม
ถามทั้งสองบ้านทั้งสองบ้านผมตกใจเลยพี่ทั้งสองบ้านบอกรู้เพราะเกิดเรื่องอะไร
อืม อืม
โยม อยากหยุดไหม
อืม
หยุดมันแค่ตรงนี้ไหม มันมาเป็นรุ่นหลานแล้วนะพี่รุ่น โยมอยากจะหยุดมันไหม ถ้าอยากจะหยุด มีทางเดียวนะ โยมต้อง วางทุกสิ่งทุกอย่างนะ
อืม
ที่อคติทั้งหลายทั้งปวง ให้นึกว่าเราเป็นพี่น้องกันเพราะเราเป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว แต่แค่โดนปลูกฝังมาจากคนรุ่นปู่รุ่นย่า คราวนี้เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยยอมแล้วยอมทุกอย่างแล้วทางลูกหลานของแม่ใหญ่เนี่ยยอมทุกอย่างแล้ว
อืม
รู้ว่าฝ่ายตนเองเนี่ยเป็นต้นเหตุยอมทุกอย่างแล้วจะไม่ว่าทางฝั่งน้องเลย
อืม
อาจารย์ก็เลยให้ ปริศนามานะพี่3 ข้อ
อืม
อาจารย์บอกว่า ถ้าอีก2 วันเนี่ย คำสั่งมันจะทำงานอาจารย์บอกว่าโยมจงไปหา ของสิ่งนั้นให้เจอ
ครับ
หาบาตรให้เจอ
อืม
หาให้เจอมีเวลาแค่2 วันนะ หาบาตรให้
อืม
แล้ว ถ้าหาบาตรเจอแล้วทุกอย่างจะคลี่คลายลง
ครับ
แต่ถ้ายังหาไม่เจอ มันจะมีภารกิจที่สอง ทดแทนแต่ว่าไปหาก่อน
อืม
เพราะว่ายังไงก็คือต้อง ยังไงก็ต้องให้เจอบาตรครับ
อาๆเข้าใจอืม
ให้เจอต้นโพเลย
ครับ
อีกวันหนึ่งมาพี่ผมไปดูนะแมคโครทั้งรถไถนะพี่
อืม
3-4 คันช่วยไถเกตแล้วก็เห็นพวกพี่น้องพละกันดีนะก็ช่วยกันหา ลงทุนไปซื้อเครื่องวัดรวงนะครับ เดินหารอบที่ที่ คิดว่าแม่เล็กนะครับคนอายุประมาณ70จะเอาสามารถเอาไปฝังได้
อืม
เพราะหายังไงหาไม่เจอพี่
ครับ
แล้วคราวเนี้ย พรุ่งนี้ มันคือวัน deadline แล้ว
อืม
พรุ่งนี้ วันตอนเย็นเนี่ยผมไปเดินไปดูไอ้บัวเขียวอะ ผมก็ร้องไห้นะครับว่าเป็นความที่ผูกพันกันมาครับ คือสภาพมันเหมือนมันไปแล้วอะพี่แต่ว่ามันยังหายใจอยู่เฉย เลยบอกลามันนะครับเขียวเลยว่าถ้าชาติหน้ามีจริงอะไรเนี่ย เองกับข้านะเกิดมาเป็นพี่น้องกัน หรือเป็นเพื่อนกันใหม่นะ
อืม
ครับผมก็เดินกลับ ระหว่างที่เดินกลับกุฏิเนี่ยพี่ผมก็ต้องเดินผ่านไอ้ต้นโพเนี่ย ไอ้ตอนกลางวันนะไม่เท่าไหร่พี่ พอเดินกลางคืนนะพี่ มันเหมือนพวกไอ้ซูเปอร์ฮีโร่มารวมตัวกันนะพี่บนต้นไม้ ตรงมันก็พักนะ แล้วมันก็มีมาทุกวันด้วย แล้วคิดว่าเดี๋ยวเสร็จแล้ว งานเนี่ยเดี๋ยวผมจะสะสางตัดต้นไม้ ก็กลับไปนอนแล้วพี่ก็นอนไม่ค่อยหลับหรอกพี่เพราะว่าเป็นห่วงไอ้บัวเขียวอะ
อืม
แล้วคราวนี้เผลอหลับไปพี่ตื่นมาประมาณตี 3ได้ครับ หมามันเห่า
ลำปาง5 สเต็ป
ที่หน้ากุฏิผมหมาอาจารย์ กุฏิผมกับกุฏิอาจารย์ติดกัน หมามันเห่าเห่าแบบเห่าไม่หยุดเลยพี่
ครับ
ซึ่งถ้ามันเคยเป็นแบบนี้เพราะว่ามันเจองู มันเห็นงูมันจะเห่า เห่า
อืมอืม
กุฏิผมมันติดเสาครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวเปิดประตูไปไล่ ผมก็หยิบไฟฉายมาพี่ บิดลูกบิด เปิด
อืม
ประตู เอาไฟฉายส่อง พอแสงไฟไปกระทบกับสิ่ง
น่าจะเป็นฟาร์มเก่า
หนึ่งที่หมามันเห่าอยู่
ฟาร์มวัวเก่า
ผม หงายหลังเป็นลม
ครับ
ได้สติเลยครับ
อืม
ผมมาฟื้นตัว ประมาณสัก8 โมงเช้า
อืม
รังต่อ
ที่โรงพยาบาล
ครับ
ผมเจอ ไอ้บัวเขียว
ขายรังต่อ
มันเอาชุดไทยสีแดง
อ๋อดูดิ
มาลำอยู่หน้ากุฏิผม
อ๋อ
ใช่ไหมนะ
ผมก็ช็อกเลยพี่
เออๆ
ช็อกเลยครับ
เออ ที่บอกหมาเห่า
ใช่ครับมันไม่ได้เห่างูมันเห่าบัวเขียว
เออๆๆเออ
แล้วคนตัวดำๆนะพี่ผู้ชายล่ำๆ ใส่ชุด
ครับ
สบาย ชมพู สีชมพูอมแดง
เออ
ไม่ยืนอะไรนะพี่
ครับ
แค่กลางวันผมก็ไม่อยากอยู่แล้ว
แต่กลางวันเขาไม่มีแรงลุกขึ้นยืนแต่กลางคืนเนี่ยเขามีแรง
ใช่ครับมันออกมาจากไอ้นี่ออกมาจากศาลาเดินมาไกลด้วย
เออ เออๆๆๆครับ
ผมก็ไม่รู้หรอกมาแบบความหมายที่มันมายืนรำตรงเนี้ย
อืม
มันมาหาผมหรือยังไง แต่ผมอ่ะ ผมสลบไป
อืม
ก็ให้น้ำเกลือใช่ไหมครับหมอเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรมาก เดี๋ยวน้ำเกลือหมดแล้วกลับวัดได้เลย
ครับ ครับ
แล้วกลับมาถึงวัดประมาณเที่ยงพี่
ใส่
กลับมาถึงวัดประมาณเที่ยงสิ่งแรกที่ผมเห็นเลยนะงานเข้า
อืม
ผมแล้วเลี้ยวรถเข้ามาผมเห็นแล้วศาลาสังเวชมันเปิด
ครับ
แสดงว่าต้องมี ศพ
อืม
ภาวนาพี่ผมภาวนาเดียวเลย แต่ว่าสิ่งที่ผมภาวนา มันก็ไม่สำเร็จ
อา
ก็คือศพไอ้บัวเขียว
อา
พอถึงรถถึงจอดปุ๊บโยมก็มานิมนต์เลยครับให้ผมไปทำมัตตาตรงตาตังอะไรเงี้ยครับ
ครับ
พอเดินเข้าไปในศาลาตกใจหนักกว่าเดิมอีกพี่
อืม
เขาเปลี่ยนชุดสบายสีเขียวให้มันใส่
เฮ้ย
ผมถามว่าไม่มีอะไรทำมาแล้วเหรอ
อา
ทำไมเอาชุดนี้ใส่ ญาติเขาเลยบอกอ๋อเมื่อคืนเนี้ย ไอ้บัวเขียวเนี่ย มันเอามาสองชุด
อา
มันใส่ชุดนึงแล้วมันก็อุ้มมาชุดนึง
ครับ
แต่ตอนที่มันจะขาดใจตายตอนตี 5เนี่ยมันกอดชุดนี้แน่นเลยฉันก็เลยคิดว่ามันชอบ
อืม
ฉันก็เลยเปลี่ยนมาให้มัน
ครับ
โอ้โหพี่ ธรรมดาน่ากลัวอยู่แล้วนะ แล้วต้องมาเห็นตอนเอาเข้าโลงอีก
อืม
ก็ทำไปพี่ทำพิธีทำมัตตสงฆ์สังเสร็จเอาเข้าบ้านมาใช้ หลังจากนั้นมาผมไม่สามารถออกมาสวดงานในบัวเขียวได้ครับ
อืม
เพราะว่าผมเป็นไข้ แต่จะออกมาปฏิบัติกิจของผมนะครับที่ว่าเป็นหน้าที่ของสัปเหร่อที่ต้องทำประจำวัน
ครับครับ
ออกมาได้แค่นั้นจริงๆไม่ไหว อันนี้พอถึงวันเผาใช่ไหมพี่ ก็เผาเอาเข้าเตาเสร็จคนก็เริ่มจะทยอยกลับผมก็เดินกลับกุฏิครับพูดด้วยตัวเองก็ไม่สบายด้วยอะไรด้วยนะครับ
อืม
เดี๋ยวเย็นต้องมาดู เมนอีกอะไรครับกำลังคิดอะไรกันเพลินนะพี่ เดินมาถึงต้นโพพี่ ไอชุดสีม่วงตกมาใส่ผม
อืม
ผม ตกใจนะพี่ผมก็โดดไป หมาก็จะกัดผมอีกแล้วโยมก็เห็นเต็มเลย
อืม
โยมก็ต้องเข้ามาแยกหมาที่หมามัน กระชากจีวรผมไปแล้วอ่ะ ป้องผมก็โดดไปทับมัน
ครับ
ผม
ไม่จอดแล้วไม่เอาแล้ว
พอไอ้เขาไล่หมาหนีไปแล้ว
ไม่เอาแล้ว บอกแคบหมูแคบหมูไม่เอา
ผมด้วยความโมโหมากเลยผมโมโหมากจริงเลย
ไม่มี
อืม
ผมไม้
ใครเห็น
มาสอยเอาลงให้หมดเลยพี่ไผ่ได้ประมาณ50 ชุดได้พี่
อืม
ช่วงนั้นทำไปด้วยความโมโหเลย
อืมอืม
ดู สักนิดนึงเอาไปบริจาคให้โรงเรียน
อีก 30
ค่ะ
ดีกว่าเป็นประโยชน์กว่าแต่ตอนนั้นคือตัวเองเนี่ยโมโหมากแล้ว
กิโล อมขนมยังไง
เหมือน กลัวระแวงไปเลยพี่สุดท้ายเนี่ย
อืมอืม
ผมก็รวบรวมได้เสร็จปุ๊บผมก็ไปเปิดเมรุเลยเดินหนุ่มเปิดเมรุนะบอกไอ้เขียวเอาให้หมดเลย
ค่ะ
ได้กี่ชุดเอาไปหมดเลย
ฉันวาง
อืม
ผมก็ประกาศเลยบอกถ้าโยมท่านใด ต่อไปนี้เลิกนะ ท่าน จะฆ่าพระนะท่านจะไม่มีคนทำศพให้ท่านนะ ถ้าจะมาบนอย่างบนแล้วนะเนี่ย
อืม อืม
งานของไอ้บัวเขียวก็ผ่านไปนะพี่
ค่ะ
แล้วคราวนี้บาทก็ยังหาไม่เจอ
อา
ประเด็นสำคัญเลยคือ เวลามันนับถอยหลัง อีก15 วัน
ค่ะ
ตลาดสด
พอเสร็จจากงานในบัวเขียวนะพี่ ผมถึงขั้น
หมูป่า
คุยกับพระอาจารย์ ขอสึก แต่ยัง ขอเลิก ศึกก่อนแล้วเดี๋ยวผม จะเลือกเองว่าเลิกวันไหน
อืม
ท่านก็ให้ผมเลือกได้2 วัน คือ15 ค่ำแล้วก็
ถ้าหมูป่าผมดูขนมันก็รู้แล้ว
ไปอีกนู่นเลย อีก15 ค่ำหน้าเลย
อืม
ก็คือ ถ้าไม่สึกวัน15 ค่ำนี้ก็คืออีกเดือนหนึ่ง ก็คือผมก็เลยบอกอาจารย์ว่าเดี๋ยวผมสึก15 ค่ำนี้แล้วกันครับเวลา
ค่ะค่ะ
ตี 4:40 นาทีครับ ที่บ้านผมก็จะนิยมสึกกันตอนเช้านะครับ
อืมค่ะ
ก็ คราวนี้ผมจะหนีจากเรื่องนี้นะพี่ หนีจากเรื่องคุณไสยอะไรเนี่ย
อา
ผม คือว่าผมแบบ แย่มากครับเรื่องนี้พี่ ต้องมาเสียเพื่อนเสีย
อืม
บริษัทและต้องมารับรู้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของเราเลย
โอ้ช่องคนรถ
เหมือนผมดึงเอาตัวผมเข้าไปอยู่กับ ไอเนี่ยครับเรื่องบาดหมางของ
กาดสวนกล้วย
อาจารย์เขาก็เลย ผ่านมาได้สักพักหนึ่ง
ทุบใหม่หมดเลยเนี่ย
อืม
คืออาจารย์เขาก็ให้
ทุบรีโนเวทบ้าง
กาดตลาด
คนไปตามบ้านใช่ไหม
ฮะ
ตลาด
คือมันหาไม่เจอแล้วใช่ไหมพี่
ทุบใหม่หมดทุบเลยเหรอ
ภารกิจแรกเขาบอก แล้วท่านก็ปิดให้ปริศนามาอีก
อืม
เขาบอกว่า แต่ยังไงก็ต้องยังต้องหาอยู่นะครับแล้วก็สอง ให้หาคนที่ผ่านความเป็นความตายมาจะหาเจอ
ค่ะ
แล้วก็สาม อีกคนหนึ่งที่จะหาเจอก็คือคนที่ไม่เคยทำบาป
อืม
ท่านให้ปริศนาผมก็ไม่รู้ว่ามัน
อืม
ยังไม่รู้เลยว่ามันแปลว่าอะไรท่านบอกไปทีนี้ท่านก็พูดนะ พูดได้แค่นี้นะ
อืม
โยมต้องไปตีความกันเอาเอง
ยกระดับการเทรดของคุณไปอีกขั้นกับแอป Exness บนมือถือ การดำเนินการรวดเร็วและคว้าโอกาสได้ภายในเสี้ยววินาที
ทางนั้นก็ ไปหาเหมือนคิดเห็นกันเลยและช่วงนั้นฝนมันก็ตกหนักมาก ตก
อืม
ทั้งวันทั้งคืนเลยพี่จนน้ำท่วมอ่ะ
ครับ
ทีเนี้ยผม
อืม
อีกเลยอาจารย์เขาให้ไปตามพวกนั้นมาด่วนเลยนะครับ
ระวังช้างป่า
ครับ
ท่านคือด่วนเลยให้มาให้หมดทุกคนเลยที่เป็นญาติพี่น้องเกี่ยวฝั่งมาเข้ามานี่เลย คืออาจารย์ท่านบอกว่า ไอ้คำสั่งมันจะทำงานแล้วนะ รู้ไหม15 ค่ำเนี้ย ถ้าเกิดหาไม่ทัน
อืม
ก็คือ โยม เตรียมจัดงานได้เลย
หูอื้อแล้ว
อาจารย์พูดแค่นี้นะ ผมก็เลย อาจารย์ ว่าอะไรนะ
อืม
15 ค่ำเอ้าเลิกศึกผมด้วย ผมคิดเอาละไงผมหนีรอดแล้ว ถ้าเกิดว่าเขายังหาไม่เจอเนี่ยผมก็ไม่ต้องรับรู้แล้ว
อืม
ว่าเช้าผมไปแต่เช้าอยู่แล้ว คิดในใจแล้วผมหนีเรื่องนี้สักทีอะ
อืม
พอมัน15 ค่ำอะพี่เช้าวันที่วันนั้นขึ้น15
ครับ
ค่ำ ผมทำวัดเสร็จแล้วก็เข้าไปกราบ ขอลาสิกขา
ครับ
กับพระอาจารย์ เวลา 4:40 เหมือนกันผมเดินออกจากโบสถ์ก้าวพ้นธรณีโบสถ์มาอาจารย์ผมยืนอยู่ข้างล่าง
อืม
รถเก๋งถอยมาอย่างนัดกันไว้พี่ ก็คือตกใจนึกว่ามีคนจะไปส่งบ้าน
หูอื้อเลย
คือบ้านนั้นนะลูกหลานบ้านนั้นมา
อืม
ฝนก็ตก อาจารย์บอกทิศเอ้ย ไปช่วยเขาหน่อย
ครับ
ผมก็บอกอาจารย์ก็รู้นะครับว่าที่ผมลาสิกขาเนี่ยเพราะเรื่องนี้
ครับ
ผมไม่อยากรับรู้แล้วครับอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์แล้วผมก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องเขาด้วยแล้วผมจะ ไปหาเจอได้ไงขนาดเขาหากันทั้งบ้านยังหาไม่เจอเลย แล้วผม
ครับ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาพี่
อืม
อาจารย์บอกไปเองอะ เองทำได้เองเข้าเกณฑ์ภารกิจทั้งหมดเลย
อืม
ไม่มีเวลาแล้วอย่าเพิ่งถามอะไรอย่าว่าอย่างนี้นะอย่าเพิ่งถามอะไรไม่มีเวลาแล้วไป
อืม
ที่บ้านเขา ผมถามว่าแล้วผมจะรู้ยังไงอาจารย์ อาจารย์บอกว่าไปถึงที่นั่น นั่งทำสมาธิขอเจ้าที่เจ้าทางนึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงบุญคุณพ่อแม่
ครับ
แล้วมีสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
อืม
แค่นี้รีบไปหาให้เจอก่อนที่ เราจะเห็นลายมือตัวเอง
ครับ
รุ่งสางแต่ตอนนั้นมันตี 4 กว่าแล้วพี่จะตี 5 แล้ว
อืม
เต็มที่เลยประมาณ40 นาที ฝนก็ตก มืดจะมืด
ครับ
ผมเนี่ย นั่งมาในรถเนี่ย เสียงอาจารย์ก้องอยู่ในหู ทำสมาธิให้ดี เดี๋ยวจะมีสิ่งที่ทำให้รู้ว่าอยู่ตรงไหน
อืม
พี่แล้วเราคิดเรา พูดมาเนี่ย น่ากลัวนะ จะมีสิ่งมาทำให้เรารู้เนี่ย
อืม
แต่ก็เลยคิดว่า
ครับ
ผมคิดเลยนะพี่ว่า เอา ถ้าไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆขึ้นรถเข้ามาแล้วไปมันสุด ถ้ามันจะเป็นยังไงก็ช่าง
อาๆ
คือผมทำเต็มที่แล้วผมก็คุยมาเนี่ยว่าผมทำเต็มที่แล้ว
ครับ
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับครอบครัวคุณเลย แต่ว่า อาจารย์ว่าผมเข้าเกณฑ์ภารกิจอะไรท่านเนี่ย
อืม
ผมก็จะทำ ในสิ่งที่ผมทำได้พอไปถึงพี่
อืม
มองเข้าไปนะครับ
ครับ
จากหน้าบ้านเข้าไปหลังบ้าน
อืม
มันจะเป็นพื้นที่กว้างเลย ว่างไม่มีอะไรเลยแล้วจะไม่มีนู่นแบบ ไกลๆหน่อยจะมีเป็นป่าทูบ แล้วก็จะเป็นพวกต้นไผ่ต้นอะไรพวกนี้พี่
อืมๆ
ผมภาวนาเลยนะ อย่าตรงนั้นเลยมันน่ากลัวมันมืดมาก
อืม
ผมก็เลยไปยืนกลางที่กลางใจกลางเลยครับที่เขาบอกว่าเขตแดนเขาอะ
ครับ
แดนจากปกติผมยืนตรงนั้นนะ ยืนทำสมาธิ
อืม
คิดในใจนะพี่นึกถึงคุณพ่อคุณนึกถึงคุณแม่ ฝนก็ตกนะพี่
อา
ยังไงก็ขอให้มันเจอมันจะได้จบ
ครับ
ผมก็ไม่อยากจะ
อืม อืม
พอสิ้นเสียงที่ว่าผมไม่อยากรับรู้อะไรแล้วเสียงน้ำปัง
อา
ลืมตาขึ้นมาพี่ โลงพี่
โลง
โลงเย็นมาทั้งใบเลยพี่
โลงเย็นมายังไง
โลงเย็นมาจากวัด
มายังไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจอะมายังไงรู้มาจากวัด มายังไง
พี่ มันไหลมาพี่น้ำมันท่วม
อา
มันไหลมาจากวัด
มาตามน้ำเหรอ
มัน อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นพื้นที่ถัดมาจากวัดใช่ไหมครับมันไหลลงมาครับ
อา อา
มันจะมีช่องน้ำอยู่ทางน้ำมาแต่ว่า
อา
เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังทีหลังได้ไหมพี่ตรงนี้ว่ามันมาไง
อ้าว <chuckles> มันต้องงงอะสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อา
ไม่มันเดินทางมายังไงอ่ะ คือตอนเนี้ยผมเห็นแล้วว่าลืมตาขึ้นมาแล้วเห็นแล้วว่าเป็นโลง
อา
แล้วเด็กๆพวกนั้นก็เห็นมันพร้อมกันนะพี่มัน พุ่งทะลุป่าทูบมา
อา
พี่ดูภาพจากแอดมินก็ได้ครับ
อาครับผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วก็คือยังงงอยู่ว่ามายังไงอะไรยังไงไงไม่เป็นไรเล่าไปก่อนอา
พี่เห็น เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
เอาๆๆครับ